สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โบ๊ทมาชวนทุกๆคนฝึกแต่งประโยคกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ง่ายหรอกนะสำหรับพื้นฐานทุกคนที่มีพื้นฐานน้อยนิดนะคะเพิ่งเริ่มใหม่ๆนักเรียนโบเนี่ยนะ ร้องยากทุกครั้งเลยแต่โบ๊ทอะบังคับเขา <laughs> ก็บังคับไม่ได้ 100% หรอกโบ๊ทบอกเขาว่าอย่าพูดว่ายาก ให้ลองก่อนให้คิดให้คิดแล้วก็คิดก่อนแล้วก็ทำออกมาจะถูกจะผิดก็ทำออกมาถ้าผิดเราก็จะได้แก้กันไงเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ายากนะคะทุกคนในวงเล็บในความเป็นจริงอ่ะสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อยอ่ะยากเข้าใจเพราะว่าก็ผ่านมาก่อนแต่ว่าโอ๊ตอ่ะจะไม่คิดเลยว่ามันยากเพราะโอ๊ตชอบสนุกดีนะคะโจทย์มีอยู่ว่าอย่างนี้โอ๊ตกำหนดของโอ๊ตเองนะให้แต่งประโยคต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ให้พยายามเพราะมันไม่ได้ทุกประโยคหรอกเพราะบทคิดคร่าวๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องทุกประโยคไงแต่พยายามเท่าที่เราทำได้คือเราเริ่มแต่งประโยคไปแล้วเนี่ยแล้วท้ายประโยคเนี่ยกล่าวถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งสัตว์คนสิ่งของก็ตามให้ประโยคต่อไปเนี่ยกล่าวถึงสิ่งนั้นเช่นเดี๋ยวโบ๊ทแต่งให้ดูแล้วกันนะอาจจะเป็นประโยคต่อประโยคเลยหรืออาจจะเป็นประโยคนึงสองประโยคแล้วก็ถึงจะเริ่มก็ได้ให้มันต่อเนื่องกันไปให้มันได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะให้จับเวลา5นาทีนะทุกคนเดี๋ยวโบ๊ทจับเวลาก่อน5นาทีแล้วเราจะเริ่มกันนะคะเริ่มกัน5นาทีสักครู่โบ๊ทดูเวลาก่อนตอนนี้ 6:36 นะคะเวลาในโทรศัพท์มือถือโบ๊ทนะเดี๋ยวพอถึง 6:41 เราจะหยุดแต่งกันนะเอาเริ่มเลยนะคะโบ๊ทจะเริ่มประโยคของโบ๊ทด้วยว่าสมศรี is a teacher สมศรี is a teacher she has a dog เงี้ยผมก็ยังพูดถึงสมศรีอันที่สองแล้วให้ a dog แล้วก็จะพูดถึง a dog นะ Its name is Toby. He is cute and naughty. โอเคดีหน่อยมีตัวเช็คคำให้แล้วก็ he likes to play at the park with สมศรีแล้วคราวนี้โบจะพูดถึงเขาสองคน they always Go to the park on weekend ทุกๆ weekend แล้วก็ On Sunday usually U S U A L L Y usually has many people in the park เหลืออีก3นาทีทุกคน in the park แล้วคราวนี้ there are many big tree at the park อันนี้เราก็จะพูดถึง the park เลยนะ แล้วก็ it อะไรดี It is a nice it is a nice Sunday when it is a nice Sunday when people get together from the same เอาใหม่ from the morning to dusk dusk คือพระอาทิตย์ตก แล้วก็ everyone included C L O U D included สมศรีเฮ้ย and เอาสะกดผิด and <laughs> สมรินสมศรี and Toby go home after having fun แล้วก็ it is a good community where สมศรี and where สมศรี and Toby เอ้ย Toby not today Toby live Toby is a lucky dog also สมศรี ไม่ใช่ also as well as สมศรี จบ หมดพอดี 5 นาทีนะ อย่างเงี้ยนะทุกคนก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะคะ เดี๋ยวว่าต้องจัดเรียงให้ อ่านง่ายขึ้นหน่อย เพราะว่ามันยาวๆมันอ่านยากใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตรงไหนอีก เอาตรงนี้ มันไม่มี transition ไม่มี คำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นเท่าไหร่ เราแต่งไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนไงทุกคน ง่ายๆนะคะ แต่งเท่าที่เรารู้คำศัพท์ไง คำศัพท์อะไรที่เราไม่รู้มันก็ไม่ได้หรอก อย่าไปคิดเยอะนะคะ อันนี้โบก็แต่งตามที่โบรู้คำศัพท์นะ เพื่อจะทำให้ตัวอักษรมันใหญ่กว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ พอดีไอ้โปรแกรมที่ใช้มันได้แค่นี้ เดี๋ยวว่าจะทำให้ มันใหญ่มากขึ้น ตรงไหนล่ะ <laughs> ทำไม่เป็นวะ <laughs> เอานะคะ ตอนนี้เนี่ยโบก็เปลี่ยนโปรแกรมแล้ว คราวนี้มาทำให้ตัวมันใหญ่ขึ้นนะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย 26 ไปเลย แล้วจะบอกว่า เห็นประโยคผิดด้วยก็จะเขียนบรรทัดละประโยคแล้วกันนะ จะได้แก้ง่ายๆ เขียนเองแก้เอง เขียนเสร็จแล้วเราก็มาตรวจทานไง แล้วเราก็แก้นะคะ สมศรี is a teacher she has a dog อันนี้โอเค Its name is Toby ผมคิดว่าอันนี้ถูกนะ is คือความเป็นเจ้าของนะ ไม่ใช่ it is นะ เหมือน her name his name อย่างเงี้ยนะ He is cute and naughty. He likes to play at the park with สมศรี They always go to the park on weekends. Weekend มี s คือไปทุก weekend เลย ทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ Always เนี่ยเคยมีคำถามว่า ต้องมี s ด้วยเหรอ มี s ด้วยเพราะว่าคำสะกดเขานะคะ ไม่ใช่เติม s แบบเป็น verb ตามด้วยประธานบุรุษที่ 3 คนเดียวไม่ใช่นะ On Sunday usually has many people in the park ประโยคนี้เป็นประโยคที่โบ๊ทไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่โบ๊ทอาจจะลิงก์คำ weekend กับ on Sunday ด้วยกันนะโบ๊ทก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็น on Sunday On Sunday people usually crowded in the park เออ อย่างนี้ดีกว่า On Sunday comma เอาใหม่แก้เป็น อ่ะ แก้ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีด้วย On Sunday แก้เป็น people usually oh P E O P L E usually U A usually crowded in the park ก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวคิดก่อนเอายังไงดี On Sunday usually has many people in the park เอ๊ะแบบนี้ได้ไหมนะ Usually has on Sunday people usually crowded in the park people usually full อ๋อ usually the park is full on Sunday อย่างนี้ดีกว่า เออ Usually the park is crowded on Sunday เออ อย่างนี้ไหม Usually the park is crowded on Sunday. On weekend usually the park is crowded on Sunday เออ อย่างนี้ดีกว่า on Sunday เอา Sunday หลายๆวันนะ เออ แล้วก็ there are many big tree at the park. It is a nice Sunday when people get together from the morning to dusk. Everyone including Somsi and Toby go home after having fun. It is a good community where Somsi and Toby live. Toby is a lucky dog as well as Somsi. As well as สมศรี ต่อนิดนึงว่า as well as สมศรี who อันนี้ต้องแก้เป็นสีแดงจะได้เห็นว่าต่อ who has Toby who has a cute dog as Toby จบ Who has สมศรี who has a cute dog as Toby who raised who own a cute dog ดีกว่า Who raised ไหม Good dog เออ good dog ดีกว่า As Toby เออ แบบนี้ดีกว่า จบ เท่านี้นะคะ โอเค เท่านี้แล้วกันนะทุกคน ใครที่อยากจะลองทักษะตัวเองนะคะ ก็จับเวลานะ 5 นาที แต่งมานะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้โปจะมาอ่านนะคะ ถ้ามีอะไรที่โปเห็นแล้วไม่ถูกต้อง แล้วแนะนำได้จะคอมเมนต์ตอบไปนะคะ เท่านี้ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย